หลังโรงเรียนบอก
<chuckles> เดินลัดเลาะมั่วตัว <chuckles> สองคน <chuckles> ไม่รู้จะเดินไปทางไหนกันก็เดินลัดตัดไป เพราะอากาศมันหนาวเย็น
อีกคนนึงก็ดื่มเบียร์เทศอ่ะ
เจ๊อันก้าเขาก็ดื่มแน่ สีแดงค่ะ สีแดง <chuckles> กระหายหิว <chuckles> พวกเราก็เดินออกกำลังกายแดดดีดี ถึงได้น่าเดิน
แดดดีดีแต่หนาว หนาวเยือก
อันนา <chuckles> เป็นบรรยากาศที่น่าอยู่ เงียบสงบ นี่โรงเรียน โรงเรียนผู้ใหญ่ อันนี้โบสถ์ ใครเป็นใครตายใครแต่งงานก็มาอยู่ตรงนี้
นี่บอกกันหมด
<chuckles> นี่โรงเรียน เราไม่สามารถเดินตรงนี้ได้นะ เราก็เดินตรงนี้ เดินผิดทางค่ะ ลัดเลาะออกไป ถ่ายให้ดูนิดๆ เล็กๆ น้อยๆ เป็นกระใส ไม่ได้ถ่ายแบบยาวๆ เป็นมืออาชีพ อันนี้มือสมัครเล่น ลองถ่ายลองทำดูค่ะ ใครที่ไม่เคยทำก็ลองทำดู ดูฝั่งนี้โบสถ์สวย สวย ชอบ อยากมาอยู่สักวันหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะจัดที่
<chuckles>
วันที่เด็กจบมาเขาจะจัดดอกไม้สวย
จัดอะไรคะ อ่าฮะ ใช่ใช่
โบสถ์เนี่ยจะสวย
ใช่ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูตอนหน้านั้นเนาะ ตอนนี้รอไปก่อนนะคะ
อีก2 เดือน
อีก2 เดือน เพื่อนบอก
คนลูกก็จะจบเหมือนกัน
อย่างนี้มีขี้ฝุ่นละลายเยอะแยะไปหมดเลย เห็นมีธงไทยฝั่งนู้นไหมคะ คนไทยอยู่เยอะ สัญลักษณ์ธงไทยอ่ะ ทำธุรกิจกัน รถที่นี่น่ารักนะ คนจะข้ามถนนเขาจะจอดให้ข้าม เพราะว่าเขาไม่กล้าเหยียบหรอกค่ะ กลัวคนตายติดลูกกระล้อเข้าไป
เดี๋ยวเขาก็จะมีรถโชว์ รถเก่า
รถเก่าแก่ แก่กว่าคนอีก
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
<chuckles> เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเจ๊คนนี้อาจจะลงถ่ายให้ดู ถ้าเกิดฉันไม่ถ่าย <laughs> ติดตามได้นะคะ ทุกช่อง ทุกช่องที่ทำนู่นร้านเพื่อน ใส่จะมีลูกค้านวด
เดี๋ยวก็เขียนภาษาไทยให้ชัดก่อน เดี๋ยวจะเขียนว่ามันคืออะไรมั่ง
โอเค บอกเล่า 90 เข้าไปว่ามันคืออะไรให้เข้าใจ
ใช่
ตอนนี้ภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม เสียงยังไม่ค่อยมีค่ะ ร้องเพลงมากไปหน่อย
ดื่มมาก
<chuckles> ไม่ใช่ล้อเล่นนะ เขาไม่ค่อยสบาย เสียงเขายังไม่กลับคืนมาเท่านั้นแหละ นี่ร้านแขกขายผัก
ดูกุ้งก่อน
ใหญ่โตมโหฐาน มีสารพัดในนี้ พาเข้าไปดู คนเยอะมากค่ะ ขายดิบขายดี เป็นเทน้ำเทท่า มีทุกอย่าง ที่ฝั่งหน้าใช้พร้อมปิด มีทุกอย่างค่ะ ร้านใหญ่โตมโหฐาน เพิ่งมาเปิดไม่นานนี้เอง แต่เขาก็ขยายกิจการได้ดี เพราะว่าคนไทยก็มาซื้อเขาอยู่ ซื้อเขาที่นี่ ดูสิของเขาเยอะแยะหลากหลาย พวกแขกอยู่กันเยอะ ดูสิของหลากหลาย
ไม่มีกุ้ง
มากหน้าหลายตา
มันบอกกุ้งจะมาไม่เห็น
ยังมาไม่ถึง กำลังเดินทาง กำลังไปจับกุ้งอยู่มั้ง เนี่ยสารพัดค่ะ อย่างมีขายที่นี่ ร้านแขก
แม่ตาลบอกว่าเอาไปทำอาหารมา
ใช่ใช่ น้ำหมอกน้ำมันทุกอย่างค่ะ มีขายสารพัด หาซื้อได้ที่นี่ ราคาก็ไม่แพง แต่ต้องเลือกซื้อนะคะ มันมีทั้งของดีและของไม่ดี ปะปนกันไป ผักเขาก็จะมา สวยๆสดๆ มีคนไทยเยอะแยะ
คุณนาย
จ้า
ฝากตังไว้กับ พี่เขียวฝากตังไปให้
จ้า ขอบใจนะจ้า
ไว้กับแฟนพี่แล้วนะ
จ้า ขอบใจจ้า วันนี้เรียกคุณนายเลย อย่าเหมาหมด อย่าเหมาหมด <laughs>
จะเมาอยู่เนี่ย
อย่าเหมาหมด
จ้า
ฮะ
เอาค่ะแค่นี้นะบ๊ายบาย
มะม่วง